ในวิดีโอนี้จะอธิบายการใช้งานเมนูบัญชี 2 นำเข้า หมายเลขติดตามการนำเข้า เมนูหมายเลขติดตามการนำเข้าเป็นเมนูแรกที่ต้องลงทะเบียนสำหรับการใช้เมนูการนำเข้าค่ะ และสามารถนำไปตรวจสอบบัญชีแยกประเภทการจัดการการนำเข้าได้ โดยสรุปตั้งแต่ต้นทุนสินค้าไปจนถึงค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ตามหมายเลขติดตามการนำเข้าค่ะ โดยลงทะเบียนผ่านปุ่มสร้างที่ด้านล่าง เริ่มด้วยกำหนดรหัสติดตามได้ตามต้องการ หรือกำหนดเป็นหมายเลขการนำเข้าได้เลยค่ะ ต่อมากำหนดชื่อการติดตาม สามารถตั้งชื่อตามการใช้งานภายในของบริษัทได้เลยค่ะ โดยทั่วไปแล้วอาจจะระบุเป็นชื่อสินค้าที่นำเข้า หรือชื่อลูกค้าผู้ขายค่ะ ต่อมาเป็นลูกค้าผู้ขายค่ะ โดยเลือกลูกค้าผู้ขายตามธุรกรรมจริง ค้นหาชื่อหรือรหัสลูกค้าผู้ขายที่เคยลงทะเบียนไว้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ตรวจสอบวันที่ทำธุรกรรมครั้งแรก แล้วระบุเป็นวันที่เริ่มทำธุรกรรมครั้งแรกสำหรับการนำเข้าที่เกี่ยวข้องค่ะ ส่วนสุดท้ายเป็นหมายเหตุที่สามารถป้อนและบันทึกรายละเอียดที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ ในตัวอย่างนี้จะบันทึกไว้เป็นวันที่คาดว่าจะผ่านพิธีการศุลกากรค่ะ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ จะเห็นว่ารายการหมายเลขการติดตามการนำเข้าได้ถูกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และสามารถนำหมายเลขการติดตามที่ลงทะเบียนไว้ไประบุในหน้า Input ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าได้เลยค่ะ และในเมนูสถานะการนำเข้า จะสามารถดูต้นทุนของสินค้าไปจนถึงค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ตามหมายเลขติดตามการนำเข้าได้ค่ะ